เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
3 2 1
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับนิติวัฒน์นะครับวันนี้ผมมาพามาดูสวนทุเรียนผมเอง300กว่าต้นนะครับเป็นทุเรียน พันธุ์หมอนทองแล้วก็หลากหลายพันธุ์ด้วยนะครับทุเรียนเนี่ยเราปลูกมาปี 664นะครับปี64ปีกว่าแล้วทุเรียนในปีประมาณปีครึ่งนะครับ ดูจากลำต้นแล้วก็ เข้าแขนเราแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ ใหญ่กว่าแขนเราแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังรดน้ำอยู่เลยทุเรียนนี่กำไม่มิดแล้วนะครับตัวนี้ แต่ละต้นมันก็อาจจะไม่ได้ ความสมบูรณ์ไม่ได้เท่ากันทุกต้นนะครับแต่ว่าเราก็ พยายามให้น้ำให้ปุ๋ยพยายามดูแลเป็นอย่างดีแต่ก็ มันก็มีบ้างที่ ตายไปแต่ก็ส่วนน้อยนะครับแต่ก็เราก็พยายามหามาเสริมแจมแจมอยู่เรื่อยๆ เราก็ไม่ได้เป็นตรงนี้ทีเดียวก็อาศัยผู้เชี่ยวชาญ ที่เขา บอกกล่าวพี่ๆนะครับเขาแนะนำมาว่าให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนนี้เขาก็ แนะนำให้ตัดกิ่งและแต่งกิ่งแต่ผมก็ไม่รู้ว่า เขาจะว่างมาช่วยผมแต่งเมื่อไหร่ผมก็ยังไม่เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอตอนที่เราแต่งกิ่งแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำคลิปให้ดูอีกที สำหรับวันนี้ก็ โอเคครับเดี๋ยวรอบหน้ามาชมต่อไป
3 2 1